นี่นะคะเราก็จะมาแก้ปีชงกันนะคะ
ครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่วัดโพเย็นค่ะดูวิธีแก้กันนะคะไปค่ะไปกันเลย
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้คือหน้าทางเข้าของวัดโพเย็นนะที่เรามาแก้ชงนะอยู่ที่จังหวัด Kanchanaburi ครับอำเภอ Tha Maka นะครับ วิธีแก้ชงก็ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนด้านในกันเลยอันนี้คือเจ้าอาวาสวัดโพเย็นนะครับองค์ปัจจุบัน
นะคะ
พระภิกษุที่จำพรรษา
และอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือรายชื่อพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่วัดโพเย็นลูก
ไม่มีแล้ว
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะมาแก้ปีชงกันนะคะ
ครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่วัดโพเย็นค่ะดูวิธีแก้กันนะคะไปค่ะไปกันเลย เดี๋ยวเราจะต้องมากรอก วันเดือนปีเกิดนะครับคนที่ชงนะ เดี๋ยวป้าจะกรอกให้แม่กับอลิสนะ ปีนี้ปีชงมี4 ปีนะครับปีที่ชงมีปีอะไรบ้าง ปีฉลู ปีมะโรงมะแม่แล้วก็ปีจรนะแม่เกิดปีอะไรก็รู้กันนะครับงูใหญ่อลิสเกิดปีแพะนะครับมะแม่
เกิดปีแพะ
เดี๋ยวเราครับนี่วิธีแก้ครับ
แล้วป๊าเกิดปีสิงโต
เปิดปีงูครับงูเล็ก นะครับเราต้องเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ มีเวลาด้วยนะ
ถ้าเป็นปีอะไร
เดี๋ยวป้าเขียนให้อลิสลาลูก เดี๋ยวลุงเขาจะบอกวิธีการแก้ให้นะครับที่วัดโพเย็นนะแก้ชงอลิสปีมะแม่แม่ปีมะโรงนะจุดธูป3 ดอก แล้วก็จะมีใบที่เราเขียนนะใบ
ยืนเลยครับยืนเลย
อันนี้ไปอยู่นี่
อลิสมายืนตรงนี้ลูก
น้องไม่ต้องน้อง
ทาวินมาอยู่กับป้า ทาวินมาอยู่ตรงนี้
หนูอยู่แม่
อยาก อ่ะ
ถืออย่างนี้ก็ได้นะ
เปิดชื่อ เปิดชื่อเหมือนครับ
ข้าพเจ้านางวิไลวรรณ ข้าพงศ์ศรีเกิดที่3 เดือน 5 1988 มีอายุ34 ปีตรงกับปีมะโรง
ขั้นตอนแรกครับอ่านชื่อแล้วก็วันเวลา
ขออานุภาพแห่งพระองค์เทพเจ้าผู้ทรงเมตตานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดคุ้มครองให้ข้าพเจ้า
ปีเกิดนะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรค สิ่งอัปมงคลและอันตรายทั้งปวง ขอพรให้ข้าพเจ้ามีแต่ความ
ปัดตัว12 ครั้งนะ12 ครั้งนี่คือ12 เดือนนะ ขอมุทุกโศกความรอดปลอดภัยนะครับ12ครับแล้วเราก็เอา แผ่นนี้นะครับฝากองค์ไทโซเอียนะ ไว้ในตะกร้าครับกราบ3 ทีอลิสแล้วเราก็กราบ3 ครั้งครับกราบ3 ครั้งลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
กลับครับลูก ครั้งที่สองแล้วก็อีกครั้งนึงพอลูกพอโอเคครับวิธีแก้ดีเหรอเขาก็จะเอาดวงเรานะ เอาดวงเราไปสวดมนต์ให้นะ พระองค์ไถ่ตัวเอียนะให้คุ้มครองแล้วก็ปลอดภัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดปีที่เราชงอยู่นะครับ ด้านในเขาก็จะมีพระนะ เทพเจ้าหมอยาว แม่เจ้าดวงชะตานะครับแล้วก็ เจ้าพ่อสวยองค์ไถ่ตัวเอียนะด้านในนะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะมาแก้ทุก